กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม 100 Year Life Simulator กันเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เป็นคลิป EP 2 นะต่อจากคลิปที่แล้วที่เราผ่านช่วงอายุ 15 มาแล้วนะฮะคือผ่านช่วงม.3 มาแล้วประมาณนี้แล้วตอนนี้เข้าสู่ม.ปลายนะฮะม.4 นั่นเองคือเวลาจากตั้งแต่เกิดจนมาอายุ 15 เนี่ยคือใช้เวลาประมาณ14 นาทีกว่านะแล้วเราก็สามารถมาถึง 15 ปีได้แล้วนะท่านผู้ชม โคตรไวอ่ะไปเราไปเล่นกันเลยต่อเลยดีกว่านะฮะกด play ว้าวอากาศค่อนข้างสดใสนะฮะ ทำไมเนี่ยเรามันน่าจะคือเรามาโดดเรียนครับผมแล้วเรามาโดดเรียนเพื่อเที่ยวอะไรประมาณนี้นะฮะ หนีเที่ยวกับเพื่อนนะว่าง่ายๆเลย โอ้เพื่อนเพื่อนกระโดดกันไปหมดละ เธอเอาไงดีอะ จะโดดหรือไม่โดดดีอะ มาขนาดนี้แล้วมาทำไมล่ะโดดสิครับ ไปแล้วจ้า นี่มี slow motion นิดนึง ตูม ไม่โดนปลากินแล้วอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเย้ โอ้ ฮ่าฮ่าเรียบร้อยผมผ่านอยู่ ถ้าไม่โดดผมว่าน่าจะผ่านเฮ้ย เจริญพันธุ์อีกแล้วท่านผู้ชม นี่ เฮ้ยโอ้ย คือตันมาช่วงวัย20เลยว้าวท่านผู้ชม คือตอนนี้มีหลายแยกฮะแสดงว่า อนาคตเราจะอยู่ขึ้นอยู่กับตรงนี้ละก็คืออายุ20นี่น่าจะประมาณแบบช่วงวัยทำงานแล้ววะคือน่าจะเรียนจบแล้วนะฮะ นี่เล่นโทรศัพท์ชิวๆเลย มึงเล่นอะไรเนี่ยทำไมกูไม่เห็นอะไรหน้าจอเลยเนี่ย เฮ้ยผู้หญิงวะ อันนี้ คนนี้ก็ได้อยู่ ข้ามแล้วกันนะข้ามแล้วกัน เปลี่ยนอันนี้น่าเป็นแอปเฮ้ย โอ้คนนี้ใช้ได้เลยท่านผู้ชมรักเลย โอ้โหแบบแนวญี่ปุ่นนะได้อยู่กดเลย อู้หูคือตอนนี้น่ามีแฟนมันโหแสดงว่าแฟนมีให้เลือก5คนนะถ้าเกิดเราไม่เลือกหมดก็น่าจะ แบบ เราก็น่าจะ <laughs> เป็นคนที่แบบ ไม่มีแฟนอะไรประมาณนั้นนะนี่ตอนนี้ผมมีแฟนละ นี่อันนี้คือกระกันดีนะ อันนี้กาย โอ้โห เก่งที่สุดเลยที่รัก นี่เลือกนี่เปย์สาวนิดนึง ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะอะไรมึงวะเฮ้ยโหเข้าร้านเพชรแล้ววะ ว้าว คือตังเรามีไม่ถึงซื้ออันนี้ใช่ไหม ซื้อไม่ได้ก็ต้องซื้ออัน100 บาทก่อน ฮะ ฮะ กูแค่ไม่มีตังค์ซื้อเพชร แหวนเพชรอ่ะเรียบร้อย โดนทิ้ง What โอ้ท่านผู้ชมผมกลายเป็นแบบ <laughs> ไอ้ผู้แพ้ครับผม ผู้หญิง อย่าบอกนะผู้โดนผู้หญิงทิ้งอะ อะไรอะ ชึบเปิดโทรศัพท์ฮะ Hi What's up Hello Hang out ทำไมกูไม่เมาเหรอ ไม่ Hi Yo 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 Hello ให้ตอบว่า What's up หรือ How are you How are you นี่มันไหนอะ Hello ผมว่า How are you ไปแล้วกันเนาะ Talk to me please คุยกับฉันหน่อย อ่ะ Get lost อะไรวะ แพ้เหรอ ไม่คุยแล้วเหรอ เรียบร้อยครับ จบสิ้น กูทำอะไรลงไป jump หรือ make up jump อะไรมึงวะ make up แล้วกันฮะ เฮ้ย มึงจะกระโดดตึกเหรอ อ้าวตกใจหมดเฮ้ยเมื่อกี้จ้ำคือแพ้เลยนะท่านผู้ชม น่าจะกระโดด เฮ้ย มันขึ้นตึกมาไหมอะ เฮ้เฮ้ผมว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดเรากดจ้ำอะเรามีสิทธิ์เปลี่ยนอนาคตของแฟนเราได้นะ แต่ตอนนี้แฟนน่าจะทิ้งแล้วนะท่านผู้ชม จบเลย อ้าว มีโหลดอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนโหลดเสร็จเลย เรามาต่อกันเลยนะ จากตอนนี้อายุ23เมื่อกี้ผมไปโหลดนิดนึงนะ คือตอนโหลดนะผมรู้แล้วต้องแก้ไงฮะ เป็นการ คือเราออกเข้ามาเสร็จแล้วเราเปิดเน็ตฮะ แล้วรอไปสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาโหลดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะฮะ คือท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ออกเข้าใหม่เสร็จแล้วก็เปิดเน็ตฮะ โอเคครับผมไปเล่นกันต่อเลย อายุ23ฮะ ดูสิ เอ้า แล้วทำไมแฟนเราอยู่เนี่ย เฮ้ย เอาแฟนยังไม่ทิ้งเราเหรอ อ้าว แฟนไปหาคนรวยฮะ เรียบร้อยผมชีวิตกู เอาแล้ว ร้องไห้หรือหางาน ผมว่าหางานว่ะ คือเอาหางานเอาเงินนะผมไปเพื่อไปขอแฟนฮะ นี่เราคิดกัน เฮ้ย ไปหางานดีกว่า โอ้แฟนทิ้งครับ แฟนไปหาคนรวยครับ เอาแล้วไง ชีวิตผมเริ่มไม่นั่นละ เริ่มตกต่ำแล้วไง <laughs> มีแฟนแฟนทิ้งอีก ไปอายุ25ต่อ อะไร manager โอ้ฮะ เป็นพนักงานชงกาแฟหัวหน้าแล้วเนี่ย โอ้ยหัวหน้าเป็นผู้หญิงด้วยปะหัวหน้าครับ เอากาแฟมาให้ครับ ไม่ได้เรื่องไอชงอะไรของแกเนี่ย ทำความสะอาด ไปทำ coffee ใหม่หรือ ต่อยเธอ ทำไปนี่ ทำดีๆหน่อย อ้าว โอ้โห มึงเอาทำงั้นเนี่ย คือเช็ดครับ คือเราต้องทำอย่างนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อให้เรามีงานทำนะ ถ้าเกิดเราต่อยเธอนี่คือจบอะนะ โอ้โห เมื่อกี้คือมันเอาตีนมาขึ้นหัวเลยอะ <laughs> แหละโหดเกิน ไปต่อ โอ้ย ปวดท้องจังเลย Women Washroom เธอ ไปนี่ละกันห้องน้ำชายอะ มึงจะไปห้องน้ำผู้หญิงทำไมวะเมื่อกี้ อุ้ย knock on หรือ go in เคาะก่อนแล้วกันนะ เคาะก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ อ้าว รุ่นใหญ่ เออโดนต่อย ร้อยเริ่มใหม่เลย <laughs> โดนรุ่นใหญ่ต่อยครับ เฮ้ย หรือเราลองแบบต้นตีนดีไหม เรากดไปห้องน้ำผู้หญิงอะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เราเป็นผู้ชายดีๆ กดไปห้องน้ำผู้ชายอีกรอบนึง โอเคครับ แล้วก็ go in the นี่ครับ ฮะ มึงอุจจาระในนี่เหรอ ส้วมแบบเยี่ยวอย่างเดียวนะ โอ้โห เกินไป <laughs> มา อายุ 29 แล้วฮะ ตอนนี้เข้าสู่แบบจะวัยเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวนะฮะ มากดเริ่มต่อ เธอคิดอะไรอยู่เนาะ อุ้ย มีรถฮะ รถสปอร์ตกับ โอ้ย รถนี้เท่ว่ะ ซื้อ blue หรือ เวส white blue เอ้ย สีฟ้าหรือสีขาว สีขาวก็เท่เนาะ เป็นแบบรถแนวสปอร์ตฮะ ส่วนคันนี้ก็แนวเปิดประทุนก็เท่อยู่นะท่านผู้ชม คือมันเท่คนละแบบอะ ผมว่าเอานี่แล้วกัน รถสปอร์ตแล้วกันฮะ นี่ เอาแล้วว่ะ มาว่ะ เส้นทางชีวิตเปลี่ยนไปแล้วว่ะท่านผู้ชม อายุ 30 ละ ไป นี่ขับรถสปอร์ตโคตรโก้อะ จริง นี่ เอา ไป อ้าว ล้มฮะ นี่ ผู้ชายเลือกได้ว่ะ หล่อเลือกได้ฮะท่านผู้ชม คือทิ้งเลย คนนี้ไม่เอาแล้วกัน ผู้หญิงคนนี้ไม่ไหว นี่ผมเป็นไง โคตรหล่ออะ หล่อตรงไหนวะกู ขับรถ <laughs> สาว แสดงว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้น่าจะ <laughs> เห็นกับคนรวยอย่างเดียวนะท่านผู้ชม เฮ้ยยู อะไร Get over here มานี่สิ ที่ทำกาแฟที่บ้าน มันใช้งานไม่ได้อะ นายช่วยมาซ่อมให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ Yes โอเค Yes ครับหัวหน้า ได้ครับหัวหน้า เดี๋ยวผมไปทำให้นะ ให้ผมว่าผมรู้ละ แฟนคนไหนที่เราจะได้เป็นแฟนตัวจริงของเรา มันออกลายแล้วว่ะ ไอ้ผู้ชายคนนี้ นี่เครื่องทำน้ำอุ่นพังฮะ เอ้ย ไม่ใช่เครื่องชงกาแฟพัง ก็เลยให้มาเรามาซ่อมนะฮะ จึ๊บ นี่ครับผมมาละ ดูอาการหน่อยสิ เป็นอะไร เวลาได้ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงฮะ ยังไง อะไรวะ มึงมองอะไร มึงหลับล่อๆนะ เฮ้ย โห ดูแต่งชุด อ๋อ เสร็จแล้ว ทั้งหมดเสร็จแล้ว ดี ดีมาก โห ดูมันแต่งชุดดิ ผมว่ามันยั่วแล้วล่ะเนี่ย giving a leg อะไรอะ my giving a leg ทำขาอะไรสักอย่างอะ ไม่รู้แน่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมแปลก็ไม่ออก ไม่เก่งขนาดนั้นนะท่านผู้ชม ทำให้บอสหน่อยแล้วกันฮะ นี่ อ๋อ มันนวดขาหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจฮะ นี่ไง มันนวดขาจริงด้วยฮะท่านผู้ชม นี่ เอาแล้วว่ะ ออกลายหัวหน้าว่ะ โอ้โห กินเวลาไปประมาณ2ชั่วโมงนะฮะ โอ้โห มึงไม่กล้าทำได้ยังไง หัวหน้า โอ้โห สบายมากครับหัวหน้า ผ่านไปอีกประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะท่านผู้ชม ดีมาก วันนี้ดีมากเลย วันหลังเอามาทำให้ฉันอีกนะ อยู่อะไรเนี่ย มันไม่แน่ใจฮะ โอเคครับหัวหน้า เอ้า ทำไมมึงหน้าบึ้งวะ เรียบร้อยครับผม เอาเฮ้ย วู้ฮู้ ไป อายุ33แล้ว ผมว่าเราจะได้มีแฟนเป็นชิ้นเป็นอันกับหัวหน้าว่ะ <laughs> อ้าว อะไรเนี่ย มึงกลายเป็นขอทานเหรอ เอ้า แล้วหัวหน้ามึงอ่ะ What อยู่ดีชีวิตกลายเป็นมาเป็นขอทานอะ อ้าว ตำรวจมา เรียบร้อย เฮ้ย นายมาทำอะไรที่เนี่ย นายไม่ควรมาขอทานที่นี่นะ มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย ฮะ ไอ้หนุ่ม ทอคิด อันนี้คือหยิบปืนฮะ หรือ คุยกับผมว่าไปคุยกับตำรวจดีๆดีกว่า ไปกับคุณตำรวจดีๆฮะ เฮ้ยไม่แน่ บอสอาจจะมาไอ้นั่นก็ได้ อาจจะมาประกันตัวให้เราก็ได้ คิดในแง่ดีฮะท่านผู้ชม ร้อย โอ้โห ทางแยกเริ่มไกลแล้วฮะท่านผู้ชม ชีวิตเราเริ่มเดินหน้าไปเรื่อยๆ อ้าว คุกว่ะ ไอ้ที่มาอยู่ดีๆเราแบบกลายมาติดคุกอะ คืองงมากเลย ไปขอทานเลยติดคุกเนี่ย เรียบร้อยครับ มาเข้าโห แล้วกรงขังมึงนี่เหมือนแบบขังแบบนักโทษที่แบบก่อการร้ายเลยอะ ร้อยฮะ นี่นายไปทำอะไรมา อ้าว โอ้โห มึงแก้ผ้าอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> โอ้โห เลือกชุดนักโทษฮะ สีส้มหรือ สีนี้ผมว่าสีส้มน่าจะดูดีกว่านะท่านผู้ชม เรียบร้อย นี่ <laughs> ใส่เอวใส่สะโพกครับ เอวดีฮะ เปลี่ยนเส้นทางแล้วว่ะท่านผู้ชม เอาแล้วว่ะ ชีวิตผมต้องเดินหน้าว่ะ ไป ต่อ อาบน้ำฮะ คืออยู่ดีๆทำไมเราต้องติดคุกอะ ผมงงว่ะ แฟนทิ้งไม่พอ หัวหน้าไล่ออกจากงาน โอ้โห ชีวิตกู สบู่ตก โอ้โห เหตุการณ์นี้ ผมหาอาบน้ำต่อไปดีกว่าเนาะ อย่าไปหยิบเลยสบู่อะ เดี๋ยวโดนนะผม รอครับ สู่ช่วงวัยอายุ 38 แล้วนะฮะ ท่านผู้ชมค่อนข้างไวมากนะ คือโอ้โห ทำไมกูต้องมาใช้ชีวิตในคุกเนี่ย ตอนอายุประมาณเนี้ย เฮ้ย มาว่ะ อันนี้น่าเป็น เขาเรียกอะไร นักบวชเหรอ เฮ้ย อ๋อ เขาเป็นเหมือนหลวงพ่อตอนที่เจอกับคนนี้นะ ช่วยด้วยหรือ ไม่รู้จักครับ ช่วยด้วยแล้วกันนะฮะ อ๋อ เฮ้ย มาขอหลวงพ่อว่ะ หลวงพ่อช่วยว่ะ นี่หลวงพ่อเองนะ อันนี้คือหลานหลวงพ่อเอง โอเคครับคุณตำรวจ อ้าว อ๋อ มาทำงานนะ เพื่อให้ออกจากคุกนะท่านผู้ชม คือเหมือนทำความดีอะไรประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ย เห็นไอ้นี่ว่ะ ไป 1 ชั่วโมงผ่านไป เจ็บ เสร็จฮะ เรียบร้อย จัดโบสถ์นะผม นี่ เฮ้ย มันเอาไอ้นั่นไขควงมาฮะ ผมว่ามันมีประเด็นแล้วล่ะ มาแล้วไขควงมึง วู้ฮู้ อายุ 39 แล้วฮะท่านผู้ชม เอาเฮ้ย มันเป็น 39 อ้าว โหลดอีกแล้ว งั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน ตัดจบแบบดื้อๆนะ งั้นถ้าเกิดใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายฮะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ เดี๋ยวผมจะทำต่อไป EP 3 เลยนะ ไปแล้วผม บ๊ายบายฮะ